มาชมบ้านหลังนี้เขาอยู่สายเทพเขาเดินเข้าไปในนี้แล้วเขาบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเทพมาประทับที่ประตูเต็มไปหมด เราก็เลยตัดสินใจว่าบ้านหลังนี้ถวายเป็นตำหนักเทพไม่คิดจะอยู่พอถวายเป็นตำหนักเทพก็ไม่มีที่อยู่พอไม่มีที่อยู่ก็เลยไปหาที่ดินแปลงใหม่ที่อำเภอแม่ริม แล้วอยู่บนเนินเขาหน่อยหนึ่งอยู่ติดห้วยแล้วก็ที่ก็แค่ไร่เดียว แล้วเมื่อ6 ปีที่แล้วเนี่ยตั้งใจจะไปปลูกบ้านในที่แห่งใหม่ พอไปปรับพื้นที่รถแมคโครเนี่ย ไปเพ่วที่นะฮะไปเคลียร์ที่ก็รถแมคโครเนี่ยไปเกาะเจอไม้ท่อนหนึ่งนอนอยู่ใต้ที่ ปรากฏว่าเป็นไม้ตะเคียนทองท่อนนี้นะฮะ ตอนที่ไปเกาะเนี่ยรถแมคโครไปเกาะเจอก็เลยดึงงัดขึ้นมา พองัดขึ้นมาเนี่ยเขี้ยวแมคโครเหล็กขนาดนี้ก็หักหมดฮะงัดกี่ครั้งกี่ครั้งก็หักหักไป 4-5 เล่ม เขาบอกว่าไม่ได้ ไม้ท่อนนี้เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม้ตะเคียนทองต้องบูชา ก็เลยจุดดอกไม้ธูปเทียนขอเข้ามาบูชา พอเชิญขึ้นมาปรากฏว่า ยาวเนี่ย